สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อัปเดตให้ท่านได้ชมบรรยากาศในช่วง สิบสองนาฬิกา สิบสองนาฬิกาห้านาทีฮะ นี่ครับ บรรยากาศ ที่ บริเวณหน้าวัดร่องขุ่นนะครับ บางส่วนก็เดินกลับแล้วนะ เดินทางต่อ นะครับนะทุกท่านดูนะ รถ รถบัสนะครับ จอดที่ลานของเอกชนด้านนอก นะฮะ นะครับนักท่องเที่ยวยังเข้ามาอยู่นะครับ ยังทยอยเข้ามาอยู่ นะฮะก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ นะบรรยากาศของ ช่วงเที่ยงนะครับวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต่างชาติเยอะนะฮะต่างชาติเยอะนะฮะนี่ นะครับยังหลั่งไหลกันเข้ามาอยู่นะครับ นะให้ชมบรรยากาศนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจด้วยการเข้ามา คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ